มาครับลูกค้าไปลองรถมาแล้ว นะมาจาก อะไรนะเหนือ มาจากเชียงรายนะจะซื้อเงินสด ไปดูกันว่าชอบไหม เปิดแคปให้ลูกค้าลงหน่อยเสียบอย <laughs> อย่าลืมลูกค้า <laughs> โอ้โห ถูกใจไหมครับพี่ชาย ถูกใจอยู่เนาะ กระเป๋าเงินดูแลให้แกดีๆเด้ออย่าให้หายเด้อกระเป๋าเงินเนี่ยฮะ กระเป๋าเงินล้าน <laughs> ดูแลดีๆเด้อสั่งแกกินข้าวเช้ามาแล้วสั่งข้าวเที่ยงให้แกด้วย สั่งข้าวเที่ยงให้แกด้วยแกไม่กินก็ให้แกถือกลับ นะมาจากจังหวัดเชียงรายครับ นะหิ้วกระเป๋าเป้ นะนั่งรถ ไอ้รถตู้รถทัวร์จากจังหวัดเชียงรายตั้งแต่เมื่อคืน มา2 มือครับนี่ จบเงินสดครับเช้านี่ นะเดี๋ยวดูเซลล์กำลังคุยรายละเอียดว่า นะจะ ใส่แม็กหรือไม่ใส่แม็ก นะรถอย่างสวยเลย มีเจ้าของแล้วเด้อคันนี้เด้อไม่ต้องโทรมาแล้วเด้อ รับสายไม่ไหวแล้วคันนี้ <laughs> พี่ชายเขาเอาแล้ว นะ สวยมากหน้าจุงหน้าจอ เดี๋ยวพาดูรถให้ FC ดูไปด้วยกัน นะภายในใหม่กิฟแอร์เย็นเจี๊ยบยาง Bridgestone เป็น X Series แท้ นะ liner บ่มีหูเจาะเลยครับ liner ไม่มีแม้แต่รูเจาะเลย นะท้ายเดิมเม็ดอาร์คเดิม นะรถไม่ชนไอเสียมการันตีแน่นอน นะเม็ดอาร์คเดิมหมดเลย นะออกจากอีซูซุเห็นไหม ติ๊กเกอร์อีซูซุป้ายแดงยังอยู่เลย หูยางใหม่คลิปเลยยาง Bridgestone ไม่วิ่ง 20,000 โล นะพวงมาลัย multifunction แอร์เย็นเจี๊ยบกุญแจรีโมท เม็ดอาร์คเดิม รถใหม่จะดึงยากรับประกันว่าไม่มีเฉียวไม่มีชน
มีตัวอย่างให้ดู
<laughs> ไปพาลูกค้าไปดูหน่อย จะเอาล้อแม็กหรือจะเอาส่วนลด เครื่องนิ่งกิ๊กหน้าเดิมคานเดิมเด้อร่องแก้มเดิมแม้กระทั่งฝากระโปรงยังไม่มีรอยถอด นะสบายใจได้ นะซื้อเงินสดข้อดีก็คือของไอ้เสมไม่ต้องเสียแวต ปกตินี่เจ้าจะเสียแวต 7% รถ500,000เนี่ยเจ้าต้องควักอีกประมาณ 30,000 40,000 แต่ว่าไอ้เสมจบเงินสดไม่มีแวต นะซื้อเงินผ่อนฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอน นะฟรีส่งรถทั่วไทย นะเดี๋ยวให้พี่ชายกับพี่สาวเขาไปดูล้อแม็กก่อน นะว่าชอบแบบไหนอะไรยังไงเดี๋ยวจัดให้ นะขอให้มีใจครับ จะใกล้หรือไกลได้หมดขอให้มีใจ <laughs> โอเคพอเจ้าเบิ้งไอ้เสียมหรือเจ้ามีใจบ่ขันมีใจกันน้ำมาหาไอ้เสียมแต่ขันว่ามีใจอยู่ไอ้แต่ว่าบ่มีค่าน้ำมัน <laughs> โทรบอกไอ้ มีใจอยู่ไอ้แต่ว่าไปว่าไหวเดี๋ยวไอ้ไปส่งให้ไปเฮ็ดสัญญาฮอดหน้าบ้านให้โอเคบ่ นะโอเคครับนะพี่น้องรับชมอยู่จากจังหวัดใดคอมเมนต์บอกไอ้เสมด้วยพิมพ์คำว่าโคตรสุดโคตรสุดโคตรสุดไอ้เสมของแท้ไอ้เสมคนจริงไอ้เสมจัดให้ไอ้เสมส่งฟรีฮอดหน้าบ้านโคตรสุดไปรุ่น